ขายยัง
ปลานิลนะปลาขาว
ปลา คนละปลา <laughs> ได้อีกแล้ว ได้อีกแล้ว เออวันนี้มันโอเคแล้วล่ะวันนี้ถือว่าจะได้เลยเออมีติดแล้วฮะท่านผู้ชมได้อีกแล้ว เออ ไม่เป็นไรฮะ
ขายยัง
ปลานิลนะปลาขาว
ปลา คนละปลา อืม มีดิ้นดึกแล้วมีอีกแล้ว มีอีกแล้วท่านผู้ชมมีอีกแล้ว วันนี้ วันนี้ไม่พลาดเลยวันนี้โอ้ย หลายตัวอีกแล้วท่านผู้ชม หลายตัวอีกแล้วโอ้โหไม้ตัวนั้นมันไม่ปล่อยอะดิพี่เนี่ย มาเลย โอ้โหแล้วไม้ตัวนั้นไป ดันอยู่อย่างนั้น รอบนี้มาดูผลงานเห็นแล้ว
เมื่อวานป้าเดินไปถึงนู่น
เออ
เขาแตกไปตรงนี้ผมเข้า ร้อยไปยุบ หอยยังตัวมันใหญ่
โอ้วันนี้หอยน่าเก็บพี่หอยอ้วนมากเลย
นะ ตัวใหญ่เนี่ย
มาแล้วดิ้นมาแล้วขับๆแล้วครับปลาก็สวยครับหอยก็อ้วนเลยวันนี้ หอยอร่อยกว่าปลาด้วยนะถ้าทำ อืม
<laughs> ครบแล้ว
ครบแล้ว ก็ได้พอสมควรเลยแหละ นี่ตัวนี้สวยครับท่านผู้ชมสวย อีกแล้วอีกแล้ว ดูแรงยังเยอะอยู่แรงยังเยอะอยู่ แรงยังเยอะอยู่
อ้าวแต่พ่นตวง
อ้าวมีติดมาอีกแล้วหนึ่งตัวแต่เที่ยวนี้คุ้มครับท่านผู้ชมตัวใหญ่ครับ
คุ้มไหม
คุ้ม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 
คุ้ม
คุ้มทุกเที่ยวแล้วไม่ได้ลงทุนเยอะแค่กำลัง อ้าย
ผมจับเองยังขย้อน ทิ่ม
อืมนิดเดียว นิดเดียวนิดเดียว
นี่จะเป็นได้ธรรมดานะหมดแล้วขาด
โอ้จะเป็นอย่างนั้นอีก มันจะปอกกว่านี้เหรอโอ้ขาดง่ายกว่านี้
นี่
สามตัวสวยๆท่านผู้ชม
กลับบ้านเลยผม
อ่ะ โอเคเลย
เดี๋ยวไอ้พวกนี้
คุ้มกว่า คุ้มกว่าทุกเที่ยว
ไปฝากลูกน้อง
ฝากทำงานเหรอฝากไหน
เนี่ยไปฝากลูกน้องไง
อ๋อ หอยเออ
ลูกน้อง
เลี้ยงตะภาพนะท่านผู้ชมตะภาพตัวใหญ่เลย สามกิโล
ไปดูได้นะ
ได้ได้อาหาร ได้อาหารไปฝากลูกน้องด้วยได้อาหารตัวเองด้วย
เอ๊ะไม่เอา
ไม่ไม่ปลาปลา
คืออันนี้ให้นั่นเลย
ปลาเป็นของตัวเองหอยเป็นของลูกน้องไป
อืมของลูกน้อง
เออ
เพราะว่า ไปเคาะไปโขกนี่เดี๋ยวปุบปับปุบปับ
สามตัวนี่แหละ
เขาจะดีใจแล้วได้กินแล้ว
เห็นผลงานที่สวยนะท่านผู้ชมนี่แหละ แค่สี่เที่ยวสี่เที่ยวจริงๆนะโยนไม่ต้องเปลืองแรงมากเลยนะ อ่าขอบคุณนายพรานด้วยนะที่ได้ภาพสวยๆขอบคุณท่านผู้ชมด้วยครับขอบคุณมากครับ